เฮ้ย
คือจริงๆวันนี้เรานัดกันแบบถึง3 โมงเนาะนัดเจอกันที่สามย่านมิตรทาวน์ตอน3
ใช่ค่ะ ใช่
โมงทีนี้ฝนตกตั้งแต่2 โมงกว่าที่เราออกคุณผู้ชมแบบว่าแบบเปาะแปะเปาะแปะใช่ไหม
ค่ะ
พอจะถึงห้างสามย่านมิตรทาวน์ปุ๊บ Grab พี่ปีมโทรมา
คุณปริมอยู่ไหม <laughs> คุณปริมอยู่ไหม
<laughs> โทรมาบอกว่าเออส่งดอกไม้ครับแล้วละมุกครับมาส่งของอ่ะนี่ก็แบบอ่ะพี่อยู่ตรงไหนคะนี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้
เออ
สรุปอ่ะคือคุยไปคุยมาคืออยู่ที่เดียวกันแต่เขาก็บอกว่าเหมือนเขาอยู่อีกที่หนึ่งเราก็เลยไปรออีกที่หนึ่ง
เออ อืม
ทีเนี้ยต้องเดินกลับมาที่เดิมแล้วดิฉันนะเป็นคนที่ตากฝนเดินกลับมาแล้ว
อันนี้ก็ไปวนหาที่จอดรถเพราะที่จอดรถหายากมากเออ
เออ อันเนี้ยหายากกว่านะที่จอดรถหายากกว่าแบบการที่แบบว่าเดินเดินไปหารถตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีการเปียกฝนหน่อยก็เลยแบบว่าวันนี้มอมทั้งวันตั้งแต่2 โมงเนี่ยตากฝนแล้วก็เข้าไปหาร้านนั่งหูคนเยอะมากวันนี้ไม่ว่าจะสตาร์บัคเนาะหรือว่าไปร้านกาแฟอยากไปนั่งชิลๆไงกินแบบ
ใช่ค่ะ
coffee มัทชงมัทฉะอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายไปไหน KFC กินไก่วิงแซ่บ
จบ จบที่ KFC กินวิงแซบและเฟรนช์ฟรายนะจริงๆคือแบบว่าเข้าไปนั่งปุ๊บกะว่าแบบไม่กินดีกว่าเออของทงของทอดอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้มีแบบว่าพี่ๆแบบผู้จัดการเราไปด้วยพี่ๆ AR เราไปด้วยก็ถามแล้วแหละว่าอ้าวเด็กๆกินกันไหม
เออ เออ ใช่ ค่ะ
ไม่กินค่ะ
ไม่กินค่ะ
ตอบแบบเต็มปากเต็มคำสี่สาวไม่กินค่ะ สักแป๊บหนึ่งหอมเริ่มหอม
หอมไก่
เหมือนเราแบบไปเยือนในถ้ำเสือ
อืม
แล้วเราจะไม่กินได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะเออสุดท้ายก็คือสั่งมากินเลยฉ่ำเลยนะวิงแซบ6นะนักเก็ตอีก 6แล้วก็เฟรนช์ฟรายจัมโบ้
ใช่ หก เป็นฝ่ายจัมโบ้
คือเยอะสุดในแก๊งละที่เราไปกินกันเนาะพี่วิวเนาะ
ใช่ ใช่ไม่เพียงเท่านั้นพอพิมพ์มาหาหิวของหวานไปกินเคนภูปังขนมปังของพี่เคนเป็นโทสต์อีกคุณผู้ชมคือวันนี้คือกินฉ่ำมากของหวานแล้วไม่เพียงเท่านั้นพอลานรับปริญญาเสร็จขึ้นไปกินบราวนี่แล้วก็ไปกินโมจิของหวานแล้วก็คุกกี้อีก
อืม ใช่แล้ว อ่ะ ถูก
วันนี้วิวไม่หลับแน่นอนวิวกินมัทฉะไปสองแก้ว
แต่ว่าแป้งเติมอเมริกาโน่เย็นไม่หวานไปแล้วนะคะตอน6 โมงเย็นก็อาจจะบีบหน่อยแต่ว่า <laughs> ก็ไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมอ่อมไง
ใช่แล้ว
เออวันนี้เราก็เลยต้องแบบว่ามี energy มาฝากให้กับคุณผู้ชมหน่อยไงหรือว่า
ไม่ได้หายไปไหนรู้สึกว่าคิวเราไม่ตรงกันเลย
อ๋อแต่ว่าเธอก็มาไลฟ์ตลอดใช่ปะ
มาแต่ว่าเพิ่งหายไปช่วงต้นเดือนมั้งแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่
อ่าเพราะว่าไปงานรับปริญญาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
คือวันนั้นน่ะ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นี่มีการบ่น
ว่า
บ่นบอกว่าวันนั้นไปกัน3 โมงแต่ฝนตกฉ่ำมาก
ถูก
แล้วก็
ตก
แล้วก็มัดหมี่เลื่อนไปเรื่อยๆเลยเป็น4 โมง5 โมงคืออะไรเอ่ยตอนนั้น
คือไม่ใช่คือ เข้าไปฝึกใช่ไหมที่หอประชุมก็คือแบบซ้อมรับปริญญาแล้ว
อ่า
ทุกคนคือแบบงงมากว่าทำไมซ้อมหลายรอบแล้วต้องไปตั้งแถวใหม่แล้วเงี้ยแล้วทีนี้พอแบบอาจารย์ปล่อยทุกคนคือแบบเหมือนปล่อยผีอะเธอทุกคนแบบอยากไปหาเพื่อนอยากไปหาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบกรูกันออกไปแบบโหไวมาก
ใช่แต่ว่าดีที่เขาเรียกว่าตึกของมัดหมี่กับว่านอะอยู่ข้างกัน
อืมอืม ใกล้กันใช่อยู่ใกล้กัน
คือใกล้กันแบบยังช็อกอยู่เลยว่าแบบฮะเราเดินมาถึงตึกมัดหมี่แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย่คือแบบตอนแรกคือฉันนะไม่เคยไปอยู่หนึ่งครั้งแต่ว่าจำไม่ได้ว่าไปคณะอะไรจุฬานั่นแหละแต่ไม่รู้คณะอะไร
ใช ไปที่ไหน อ่า
ตอนนั้นน่ะหาเพื่อนไม่เจอเลยฉันก็เลยคิดว่าวันนี้แหละก็ต้องเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
คือถามทุกคนว่าตึกนิเทศอยู่ตรงไหนเพราะเดี๋ยวไปหาว่านก่อนถามทุกคนที่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบไม่รู้ไม่รู้
อือหือ
ก็คืออ่ะเปิดแมปที่ว่านส่งมาใช่ไหมเออก็เดินตามไปอะไรเงี้ยก็แบบเอ้าไม่ได้ไกลจากที่เราจอดรถมากอะไรเงี้ยก็
อ่าฮะเออ ใช่เธอจอดมิดทาวน์อืม
ใช่แล้วเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันใกล้มากแต่ว่ามันแค่ฝนตก
ถูก
มันฝนแบบปล่อยๆตอนแรกมันเหมือนแบบปล่อยๆปุ๊บเราก็แบบว่าเฮ้ยแต่ว่ามันหมี่ไม่เสร็จถ้าเราไปอ่ะเดี๋ยวเราไปทีเดียวเลย
อ่าอ่า เออเออเออ
ไปหาว่านเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหามันหมี่ต่องั้นเราไปสัก4 โมงไหมอะไรเงี้ยก็ปรึกษากันในแก๊ง
อืมอืม
สักแป๊บหนึ่งอยู่ๆ4 โมงกำลังจะเดินออกจากห้างฝนแบบตก
อ่ะฮะฝนใช่ไหม
ตกหนักกว่าเดิมนะทุกคนแบบเหมือนแบบเหมือนอยู่ๆก็โกรธอะไรสักอย่างอะท้องฟ้าโกรธอะวันนั้นอะแล้วก็ตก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 ฉันก็เลยแบบอ่ะงั้นสัก4
เออฝนตกจริง
โมงครึ่งถ้าเกิดว่าไม่หยุดเราก็ลุยฝนกันไปเลยเออเป็นไงล่ะ
เอ้ ยลงทุนมากนะคะลงทุนมาก
ใช่คือรักน้องไงอยากจะต้องไปเจออยากต้องไปถ่ายรูปไหนๆก็มาแล้วตอนแรกคือแอบท้อนะเพราะว่าฝนตก
เออ ฝนตกจริงทุกคนชื้น
แล้ว แล้วฉันมากับพี่วิวฉันบอกว่าพี่วิวหรือเรากลับ
อ่ะ เลยเหรอเสียใจนะเว้ย
<laughs> ตอนแรกอ่ะแอบแบบว่ามันเริ่มท้อแล้วว่าถ้าเข้าไปในเมืองมันมืดมาก
เออ
คือกำลังออกจากบ้านแล้วแบบมันมีความปล่อยๆแล้วพอมองไปไกลๆนะมืดแบบสนิทเลยนะแล้วพอขับมาเรื่อยๆพี่วิวหนูว่าเรากลับเถอะ
อ่าฝนเริ่มมา เออ เลยเหรอ
กลับก่อนไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าพี่วิวบอกแป้งเรามาขนาดนี้แล้วจะถึงแล้วอีก10
เออ
นาทีอะ
ใช่อีก10 นาที
<laughs> อีก10 นาทีถึงพี่วิวบอกเรามาขนาดนี้แล้วพี่ขับรถไม่เป็นไรแป้งไม่เป็นไร
อืม เออเอาจริงนะถ้าวันนั้นผมนั่งอยู่ที่ใต้ตึกนิเทศป่านนี้คงได้เจอกันแล้วหุยพูดเหมือนนางเอกพระเอกจะเจอกันเลยอะเธอ
<laughs> จริงแต่พี่กันเขาไปตั้งแต่เที่ยงนะ
ทำไมอะทำไมพี่การรีบไปจังเลยอะ
ใช่ไหมพี่กันไม่แน่ใจว่าพี่กันอะไปตั้งแต่เที่ยงแต่ว่าพวกเราไปกัน4
แต่
โมง
ใช่แต่แสดงว่าพี่กันน่าจะเจอเหมยว่านปะพี่กันเจอไหมพี่กันเจอเหมยว่านไหม
ใช่ใช่ พี่กันบอกว่าพี่กันเจอเหมยว่านแต่ว่าไม่เจอมัดหมี่ก็เลยเสียใจมากๆเพราะจริงๆมันคือน่าจะควรเจอกันไงเพราะว่าอยู่ข้างกันแค่นั้นน่ะ
อ่าอืม อ่า ใช่อยู่ข้างกันติดกันเลยแล้วก็ใช้โรงอาหารเดียวกันด้วยนะคณะฉันอะกับนิเทศอะใช่
เอ้าเหรอ แล้วได้เจอกับเหมยว่านไหมสรุปเธออะ
หมายถึงว่าวันที่7เหรอ
ใช่ที่ผ่านมา
ก็ใช่เหมยว่านเดินมาหาฉันมาถ่ายรูปแล้วก็ไป
อ๋อ อ่าใช่ <laughs>
มาถ่ายรูป สรุ
รูปใน IG ของน้องเจฟฟี่มีรูปบัณฑิตน้องมัดหมี่กับน้องเหมยว่านไหมครับ ก็คือไปงานรับปริญญามา
แต่ไม่มีรูปบัณฑิต
ไม่มีรูปบัณฑิตแต่ว่ามีรูปตัวเอง
ถูกต้องใช่เพราะว่าแวะไปถ่ายมาที่สามย่านไงพี่การ
โอเค อ๋อ
คือวันนั้นอะบอกพี่แป้งว่า พี่แป้งอยากได้รูปจริงๆพี่แป้งบอกว่าไปเดินสามย่านแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมาไลฟ์ต่อเพราะพี่แป้งต้องมาไลฟ์กับพี่วิวต่อพี่แป้งกับพี่วิวเลยช่วยกันหารูปหาโลให้ดูแล้วก็รีบถ่ายถ่ายถ่ายก็เสร็จเลยพี่การคือตอนนั้นอะไม่มีรูปบัณฑิตแล้วมีแต่รูปเจฟ
ไหนก็คือไปถ่ายที่ไหนตรงมิทาวตรงไหน
สามย่าน เธอชั้นสองหรือชั้นสามนี่แหละมุมคือทางเกือบทางออกไปที่จอดรถอะ
หรอ
เดินห่างกันอยู่แล้วจังหวะ
อ๋อ ก็ว่าไปถ่ายที่ไหนมาวะ location มันดูแบบเหมือนใน MRT ก็ไม่ใช่ มันจะดูเหมือนทางเดินที่ไหนมันก็ไม่เชิงแฮะออกคือถ่ายที่มิตรทาวน์ใช่ไหม
ใช่แล้วตอนนั้นอะพิมพ์ก็อยากไปถ่ายแต่คือชุดพิมพ์อะถ้าไปถ่ายตรงนั้นมันจะไม่เข้าเพราะพิมพ์คือใส่แบบ glam ไปเลยคือแต่งกันคนละแนวสุดๆวันนั้น
ใช่ คือวันนั้นดิฉันก็มาแบบว่า เออเดี๋ยวเล่าวันนั้นที่ไปงานรับปริญญามาละกัน คือดิฉันเนี่ยเดินทางแบบแต่งนุ่งแต่งหน้าอะไรเงี้ยไปถึงคนแรก
เออ
แล้วก็แบบว่าเราไปเดินซื้อขนมขนมอะไร
ขอเบรกก่อนได้ปะ บอกเขาก่อนว่าเราขึ้นหน้าเหมือนบัณฑิต บอกเขาก่อนบอกเขาไป
ไม่เหมือน อันนั้นก็แต่งปกติก็เหมือนแต่งแบบวันนี้อะ
อ่ะใช่แต่พิมพ์มันตื่นกี่โมง
ไม่คือตื่นเช้าอยู่แล้วไง ไม่คือตื่นเช้าอยู่แล้วแบบก็เลยแบบเออแต่งหน้าเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเออจะไปเดินเล่นอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ไงก็เลยแบบเออแต่งไปอะไรไปวันนั้นก็รวบผมตึงไปเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นงาน
เออเออ อ่า
outdoor ใช่ปะคือเราก็คิดไว้ในหัวว่าอ่ะไม่ร้อนก็เปียกเหงื่อ
เออ
แต่วันนั้นฝนตกด้วยก็ถือว่าโชคดีของฉันไปทั้งแบบรวบตึงไปแล้วมันแบบว่าไม่เป็นอุปสรรคมากฉันไม่ต้องตีผมตัวเองเยอะไง
โชคดีสุดแล้วคือคนอื่นอะผมแบบผมเปียกผมหยาผมฟูแต่พิมพ์คือเป๊ะแบบเรียบเป๊ะคือฝนมาเกาะคือเม็ดฝนวิ่งออกอะ
เออ อืม ถูก เอาก็เราเตรียมตัวมาดีไง
แบบนั้นเลยอะ
ไม่ร้อนด้วยนะคะก็คือแบบว่าเดินมาจากสยามอะเดินมาที่จุฬาจากสยาม
เธอเดินเก่งมากวันนั้นอะเพราะว่าพิมพ์ไปถึงคนแรกใช่ไหมทุกคนเหมือนแบบมันบอกว่าเออเดี๋ยวไปเดินเล่นรอก่อนเพราะเดี๋ยวอยู่บ้านก็เบื่ออีกรถติดอีกก็ออกมาเดินเล่นรอพิมพ์ก็เดินเล่นรอไปพอสักพักมารวมกันมาเจอที่
เออ เออ
KFC
เออ
สักพักพอเสร็จทุกอย่างพิมพ์มันไปเดินเล่นอีกคือเดินเก่งมากวันนั้นอะเธอ
รู้ป้าคือวันนั้นฉันดีใจมาก ฉันเจอเพื่อนของฉันที่ไม่ได้เจอกันมานานประมาณ3 ปีอะ
หรอ
แบบเพื่อนวิ่งออกมาคือฉันกำลังจะนั่งวินกลับไปที่สยามแล้วเพราะฉันจอดรถอยู่ที่สยามใช่ไหมแล้วเพื่อนก็วิ่งเฮ้ยปานว่าอะไรก็เลยแบบนั่งคุยกันยาวที่สตาร์บัคมิทาวจนถึงแบบทุ่ม
เออ อืม ฮะ
เออตั้งแต่5 โมงถึงทุ่มหนึ่งอะนั่งคุยกัน
แปลว่าวันนั้นเธอใช้เวลาได้คุ้มค่ามาก
ใช่ก็ถือออกบ้านที่หนึ่งก็คุ้มค่ามากอะไรเงี้ยแล้วแบบรถไม่ติดด้วยอะไรเงี้ยวันนั้นกลับมาบ้านก็กลับเร็วอะไรเงี้ยก็ถึงบ้านมันไม่เกิน2 ทุ่มอะไรเงี้ย ฟินมากอะ
ใช่ แต่วันนั้นก็วุ่นวายอยู่นะเพราะว่าคนเยอะแบบคนเยอะมาก
ใช่คนเยอะฝนตกด้วยนะคะแบบว่าหลายๆคนอ่อมกรื้อแบบว่าหลายๆคนอ่อมกรื้อ
ใช่
อ่อมกรื้อกันเยอะมากนะคะแต่ว่าดิฉันไม่อ่อมเลยเนี่ยเพราะว่าฉันที่ใช้เทรซเม่ล็อกเชดไม่เป็น
เฮ้ยเธอทรงเหมือนนะอ่ะลอง
เทรซเม่ล็อกเชดไม่ fade ไม่ fail
อ่านี่นะคะเดี๋ยวเซตคนต่อไปนะคะ
ไม่มีใครเข้าใจอ่ะไม่มีใครเข้าใจหรอตรงเนี้ย
นี่เขาใส่เขาขำกากแล้วแต่แค่เดี๋ยวกลัวเสียงเข้า
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ่ะเปลี่ยน
ใช่